สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ ครูปูจุฑามาศศรีรันนะคะ ก็มาแบ่งปันความรู้ด้านศิลปะนะคะ ให้กับทุกคนนะคะเหมือนเช่นเคยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวาดรูปคนเหมือนหรือว่าแฟชั่นดีไซน์นะคะ วันนี้ครูปูจะมาทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับแฟชั่นดีไซน์นะคะ เราจะมาวาด ออกแบบกระโปรงแบบต่างๆกันนะคะ แล้วก็ระบายด้วยดินสอสีหรือสีไม้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ไม่ให้เสียเวลานะคะ ครูปูจะมา แนะนำนะคะ วิธีการวาดนะคะ ก่อนอื่นครูปูก็จะทบทวนนะคะ ทรงกระโปรงนะคะที่ได้สอนไปนะคะ ครูจะวาดให้ดูเลยนะคะ ที่ครูได้สอนไปทรงกระโปรงมีทรงสอบนะคะ ทรงสอบนะคะ ก็ จากสะโพกนะคะ ก็ตีสอบเข้านะคะ เรียกทรงสอบ เวลาเราวาดเกล็ดกระโปรงนะคะ ให้เรา กดนะคะ แล้วก็ตวัดเส้นนะคะ เส้นเกล็ดจะออกมาสวยนะคะ ไม่แข็งนะคะ อันนี้ทรงสอบนะคะ ทรงสอบนะคะ ก็จะ ปลายก็จะสอบเข้านะคะ ต่อไปเป็นทรง ตรงนะคะ ทรงตรงจากสะโพกนะคะ ลากตรงลงมาถึงชายเลยนะคะ จากสะโพกลากตรงลงมาถึงชายเลยนะคะ ตวัดเส้นเกล็ดนะคะ อันนี้ทรงตรงนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทรงดินสอนะคะ ทรงดินสอนะคะ ก็จะจากสะโพกตรงลงมาเลยนะคะ เป็นเส้นตรงลงมาเลยนะคะ จากสะโพกลากเส้นตรงลงมานะคะ เป็นทรงตรง ทรงดินสอนะคะ ต่อไปทรงบานนะคะ ทรงบานนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ทรง A-line นะคะ A-line นะคะ ก็คล้ายกับตัว A ใช่ไหมคะ ตัว A เห็นไหมคะ ตัว A จะกว้างออกตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะแคบนะคะ นี้เราก็จะได้กระโปรง3ทรงนะคะ เราจะมาออกแบบกระโปรงกันนะคะ ให้ แล้วก็ระบายสีไม้กันนะคะ พอจะเข้าใจนะคะ กระโปรง3ทรงที่ครูปูแนะนำไปนะคะ เอาละค่ะ ครูก็จะมาร่างภาพให้ดูกันนะคะ หุ่นแฟชั่นครึ่งตัวนะคะ จากเอวถึง เข่านะคะ ครูจะลาก จากเอวถึงเข่านะคะ เป็น เอว แล้วก็มาสะโพกนะคะ มาต้นขานะคะ ถึงเข่านะคะ เราก็มาวาดทรง หรือว่าจะต่อลงมาก็ได้นะคะ ให้ย้อนกลับไปดูนะคะ วิธีการแบ่งสัดส่วนนะคะ ช่วงล่างของหุ่นแฟชั่นนะคะ ครูปูได้แนะนำไปแล้วนะคะ เอาละค่ะ เรามาใส่ทรงกระโปรงนะคะ ทรงแรกนะคะที่ครูปูวาดให้ดูเมื่อกี้ก็คือทรงสอบนะคะ เราจะมาวาดกระโปรงทรงสอบนะคะ แล้วก็ ตกแต่งนะคะ ออกแบบใหม่นะคะ โดยต่อ ชายลูดนะคะ เป็นชายลูดนะคะ เราก็จะใส่ ลูดไปนะคะ ตรงชายกระโปรงนะคะ อันนี้นะคะ เราก็จะได้ กระโปรงแบบใหม่นะคะ อันนี้เราออกแบบจากทรงสอบนะคะ มาต่อระบายกันนะคะ ครูก็จะลงด้วยปากกาเคมีนะคะ 0.3 นะคะ ปากกาเคมี 0.3 นะคะ ลากไปเลยนะคะ ช่วงขอบเอว นะคะ ช่วงเกล็ดนะคะ ตวัดเส้นปล่อยลงมาเลยนะคะ แล้วก็ช่วงเอวนะคะ ช่วง สะโพกลงมานะคะ มีการตัดต่อนะคะ ใช้ ปากกาเคมี 0.3 นะคะ ทำ ชายนะคะ ชายกระโปรงนะคะ ใส่เส้นลูดนะคะ ช่วง ตัดต่อนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะได้ ทรงกระโปรงทรงสอบต่อ ลูดนะคะ ตัดต่อลูดนะคะ แล้วก็ เราก็ลบ รอยดินสอออกไปนะคะ เราจะมาทำลายกระโปรงรูปดาวกันนะคะ เราจะทำลายกระโปรงรูปดาวกันนะคะ วิธีการวาดรูปดาวนะคะ ก็ฝึกวาดมานะคะ แล้วก็ใส่นะคะ วาดกระโปรงรูปดาวนะคะ อันนี้ก็อาจจะ โผล่มาตรงนี้นิดหนึ่งก็ได้นะคะ ใส่ลายผ้านะคะ ออกแบบลายผ้าไปด้วย ก็ได้นะคะ กระโปรงจะได้มีสีสัน งดงามขึ้นมานะคะ เอาละค่ะ เราก็จะได้ ลายดาวนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราลากไม่ค่อยเป็นรูปดาวเท่าไหร่ เวลาลงปากกานะคะ เราก็แต่งใหม่นะคะ ให้สวยงามนะคะ ก็อาจจะไม่ทับ รอยดินสอเดิมก็ได้นะคะ เพราะว่า มันอาจจะไม่เป็นรูปดาวเท่าไหร่นะคะ ตอนร่างไว้ เราก็มาแต่งใหม่นะคะ ตอนลงปากกานะคะ นี่นะคะ เราก็ ลากด้วยปากกาเคมี 0.3 นะคะ แต่งลายภาพเป็นรูปดาวนะคะ ใครมีความคิดสร้างสรรค์ไอเดียเจ๋งๆนะคะ ก็ลองออกแบบกันดูนะคะ เราได้ทรงกระโปรงไป3แบบแล้วนะคะ เราก็ ลองฝึก จินตนาการแบบที่เราชอบนะคะ ลองดูกันนะคะ อันนี้ครูปูก็จะมา แนะนำวิธีการออกแบบนะคะ ต่อไปเราก็ลบรอย ดินสอออกนะคะ เราก็จะได้ กระโปรงทรงรูปดาวนะคะ ระบายสีดำไปเลยนะคะ ขาวดำนะคะใช้สี ไม้นะคะ สีไม้สีดำนะคะ ระบายนะคะ เว้นรูปดาวไว้นะคะ ระบายอย่าง รวดเร็วนะคะ เดี๋ยวครูจะมา วาดให้ดู3แบบนะคะ โดยใช้ กระโปรงทรง ต้นแบบนะคะ มาตกแต่งนะคะ ด้วยพวกย้วยระบายพลิ้วรูดอะไรก็ได้นะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ ลองฝึก วาดดูระบายสีดูนะคะ อุ๊ยขออภัยค่ะ สีหัก ก็ระบายนะคะ ครูปูมีสำรองไว้นะคะ เหลาสำรองไว้นะคะ เพราะว่า <laughs> มือหนักกด ไม่ว่าสีหรือดินสอก็หักประจำเลยนะคะ อันนี้นะคะ ช่วงเกล็ดนะคะ ก็ค่อยๆเน้นข้างหนึ่งนะคะ เข้มนะคะ แล้วก็ อีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ออกน้ำหนักเทาหน่อยนะคะ เพื่อจะได้เน้นเกล็ดทรงของกระโปรงขึ้นมานะคะ รู้สึกว่าแท่งนี้ไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะคะ ต้องกดหนักหน่อยนะคะ สีดำแต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันนะคะ ดำมากดำน้อยนะคะ อันนี้เราก็ลองมาออกแบบดูนะคะ เว้นเกล็ดนะคะ เกล็ดทรงไว้นะคะ โอ้ ขออภัย <laughs> ขออภัยค่ะ ครูปูนี่สีมันแบบเหลาแหลมเกินมั้งคะ เหลายาวเกินนะคะ ขออภัยนะคะ ทำให้ผู้ชมอาจตกใจได้นะคะ กำลังดูอย่างเพลิดเพลินแล้วก็สีมาหักอยู่เนี่ย ตกใจหมดเลยนะคะ เอาละค่ะ เราก็จะได้กระโปรงทรงดาวแล้วนะคะ ขาวและดำนะคะ Black and White นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้กระโปรงแล้วนะคะ เว้นช่วงตรงกลางไว้นะคะ จะได้ดูแบบกลมนะคะ อันนี้เราไม่ต้องใส่รูปดาวก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะต่อด้วยผ้าพื้นสีดำไปเลยก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ หรือว่าจะต่อถ้าเรามีไอเดีย เราอาจจะใช้ผ้าแก้วหรือผ้าอะไรก็ได้บางๆนะคะ มาเป็นต่อระบายก็ได้นะคะ รูดด้วยผ้าแก้วก็จะเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วแต่ไอเดียแต่ละคนนะคะ อันนี้ครูปูมาไกด์ไลน์ให้นะคะ เอาละค่ะ เราจะได้กระโปรงทรงสอบแล้วนะคะ ต่อไปเรามาวาดกระโปรงทรงตรงกันนะคะ ทรงตรงนะคะ ทรงตรงนะคะ ครูจะวาดแค่ครึ่งนะคะ ก็คือเอวสะโพกนะคะ ต้นขาและเข่านะคะ กระโปรงทรงตรงนะคะ ทรงดินสอนะคะ ทรงตรง เราอาจจะต่อตรงนี้ก็ได้นะคะ ตัดต่อนะคะ เป็นจีบนะคะ ตัดต่อจีบตรงนี้ก็ได้นะคะ อย่าลืมเกล็ดนะคะ อันนี้ก็เป็นกระโปรงตัดต่อเฉียงนะคะ แล้วก็จับจีบนะคะ จีบซ้อนนะคะ ก็เป็นกระโปรงทรงตรงหรือว่าทรงดินสอนะคะ ลากเส้นเกล็ดตวัดลงมาทรงตรง แต่งเส้นใหม่ให้สวยนะคะ ตอนร่างดินสอไว้แบบ ยังดู ตัดต่อช่วงนี้นะคะ ลากเส้นตรงลงมาให้ตรงกับจีบนะคะ ที่เรากำหนดไว้เห็นไหมคะ ครูแต่งใหม่ ไม่ใช้ จีบเดิมของดินสอนะคะ ก็จะได้ทรงตรงทรงดินสอนะคะ ตัดต่อเฉียงนะคะ แล้วก็จับจีบนะคะ จีบซ้อนนะคะ ให้ตรงจีบนะคะ ตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นทรงกระโปรงสีเขียวเข้มก็ได้นะคะ สีเขียวเข้ม เราก็มาระบายสีกันนะคะ ระบายจากด้านข้างนะคะ ขอบเอวนะคะ เพื่อให้ดูแบบว่าอยู่บนตัวคนบนตัวหุ่นนะคะ เราก็เว้นตรงกลางไว้นะคะ จะได้ดูแบบ กลมกลึงนะคะ ขออภัยค่ะครูปู ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ระบายนะคะ ค่อยๆระบายนะคะ ให้เรียบเนียนนะคะ สีไม้นะคะ ต้องใช้น้ำหนักมือเป็นอย่างมากเลยนะคะ ใครที่ระบายสีไม้นะคะ หรือดินสอสีนี่ก็ต้อง ใช้ ออกแรงพลัง มากนะคะ นี่นะคะ เราก็ ระบาย เว้นช่วงเกล็ดนะคะ เน้นเข้มข้างหนึ่งนะคะ เวลาระบายนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะผลัก เส้นเกล็ดขึ้นมา อันนี้นะคะ เน้นหน่อยนะคะ รอยตัดต่อนะคะ เน้นให้เข้มขึ้นนะคะ เราจะได้ดู ช่วงจับจีบนะคะ ระบายเลย แล้วค่อยไล่ไล่จนหายไป กดตรงจีบที่ซ้อนทับกันทับซ้อนกันนะคะ แล้วก็ระบาย แล้วก็ผ่อนน้ำหนักมือนะคะ ให้หายไปนะคะ กดเฉพาะตรงเส้นนี้นะคะ ที่ทับซ้อนกันแล้วก็ระบาย ให้หายไปนะคะ ทรงดินสอนะคะ เรามาประยุกต์นะคะ ออกแบบใหม่นะคะ โดยมีการตัดต่อจีบซ้อนนะคะ จับจีบซ้อนนะคะ เอาละค่ะ เราก็จะได้ทรงกระโปรงแบบที่2แล้วนะคะ ต่อไปครูปูจะมาวาดแบบที่3ให้ดูกันนะคะ แบบที่3ก็จะเป็นกระโปรงหน้าสั้นหลังยาวนะคะ เรามาวาดเป็นทรง A นะคะ แต่ว่าครูปูจะวาดแบบรูดนะคะ อันนี้ครูปูจะวาดไปเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าครูปูร่างหุ่นครึ่งตัวให้ดูแล้วนะคะ อันนี้นะคะวิธีร่างภาพนะคะ เราวาดลงมาก่อนเลยนะคะ ความยาวด้านหลังประมาณไหนนะคะ แล้วเราค่อยมาใส่ย้วยด้านหน้านะคะ อันนี้นะคะ ย้วยด้านหลังนะคะ เป็นยังไงนะคะ จะเป็นกระโปรงรูดนะคะ เอวรูดนะคะ รูดช่วงเอวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงย้วยนะคะ ย้วยด้านหลังนะคะ เราก็จะได้กระโปรงหน้าสั้นหลังยาวนะคะ เป็นแบบที่3นะคะ อันนี้แบบที่1นะคะ แบบที่2นะคะ แบบที่3นะคะ เราก็จะมาวาดลงด้วยปากกาเคมี 0.3 นะคะ ใส่ช่วงรูดนะคะ คล้ายถั่วงอกนะคะ นึกจินตนาการ <laughs> คล้ายเลข9นะคะ เลข9หัวตีบหน่อยนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็มาลากย้วยเห็นไหมคะ ครูปูไม่ทับเส้นเดิมนะคะ เพราะว่าเส้นเดิมที่ร่างไว้มันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นนะคะ อย่าลืมเราสามารถแต่งใหม่ได้นะคะ นี่ก็จะเป็น ย้วยด้านหลังนะคะ นี่เป็นจีบนะคะ เราก็จะได้กระโปรงแบบ หน้าสั้นหลังยาวนะคะ วิธีวาดนะคะ ก็วาดชายกระโปรงด้านหลังก่อน แล้วก็ถึงมา ค่อยไล่ ความยาวด้านหน้านะคะ อันนี้ครูปูจะใช้สีน้ำตาลดีกว่านะคะ น้ำตาล สีน้ำตาลแดงนะคะ ใช้สีน้ำตาลแดงนะคะ ระบายช่วงเอวลงมา ช่วงขอบเอวก่อนนะคะ เว้นตรงกลางไว้นะคะ เพื่อให้ดู แบบเหมือนอยู่บนตัวหุ่นนะคะ อันนี้เราก็มาใส่นะคะ น้ำหนักนะคะ หนักเบานะคะ ช่วงจีบนะคะ ระบายความลึกของจีบนะคะ กดตรงนี้นะคะ รอยรูดนะคะ ให้ดูเป็นรอยรูดนะคะ อันนี้รอยย้วย ด้านหลังนะคะ เป็นผ้าแบบบางๆหน่อยนะคะ คล้ายชีฟองอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หนากว่าชีฟองหน่อย ตรงนี้คือด้านหลังนะคะ พอจะดูออกไหมคะ เน้นขอบตรงนี้นะคะ ให้เข้มขึ้นเลยนะคะ เพื่อ ผลักน้ำหนักให้เห็นชัดเจนว่า เป็น ข้างหน้าสั้นข้างหลังยาวนะคะ เอาละค่ะ พอจะ วาดกันได้ไหมคะ 3 แบบนะคะ กระโปรง 3 แบบนะคะ วันนี้ครูปูมาออกแบบ ไกด์ไลน์ให้ ชมกันนะคะ จะได้ลองไปฝึกวาดออกแบบนะคะ กระโปรงสามทรงนะคะ มาดัดแปลงนะคะ ตามไอเดียสร้างสรรค์ของเรานะคะ วันนี้ครูปูก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปลอดโรคปลอดภัยนะคะ พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ ก็วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ